นี่แหละค่ะพี่น้องคะเขาเอิ้นว่าตำลึงฝรั่งแม่นบ่ นี่ วิไลจะลองเอาไปลวกกินดูเนาะค่ะพี่น้องคะ เพราะยายว่าถามว่าไปหยังว่าซั่น ฉันไปหาของดี ฉันเห็นของดี ของดีมีถมไปเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ยอดตำลึงอ่อนๆ ค่ะพี่น้องคะ อันรถฝรั่งก็หลายหลายได้ก็เริ่มมาหลายคันมาจอด เอ๊บ ลองเอาไปชิมดูนะคะเนาะ พูดจังใดวิไลสิเอาได้พี่น้องคะ จังใดวิไลสิบุกป่าไปเอาได้ ทำยังไงจะบุกป่าไปเอาได้ <laughs> ฮัลโหล ทำยังไงจะบุกป่าไปเอาได้ <laughs> บุกป่าฝ่าดง ฝรั่งก็ ก็เจ้ากันบุกป่าฝ่าดงไปเอาฟืน รถจอดทั้งในหลายคันพี่น้องคะนี่ เก็บตำลึงข้างป่า เก็บไปโลดพี่น้องคะ พระเจ้าคือว่ามันลวกกินแสบแต่เนาะ ไม่ลองก็ไม่รู้ ไม่ดูก็ไม่เห็น ไม่ลองไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็นเนาะพี่น้องคะนี่ ลาย ไม่ลองไม่รู้ ไม่ดูก็ไม่เห็น ยอดเต็มเลย ไม่ลองไม่รู้ ไม่ดูก็ไม่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ลองก็ไม่รู้ อู้คืออยู่ไกลเลยเนาะ ไปเอาต้นฝุ่นต้นนี้มันอยู่ ในป่าเกิน นี่พี่น้องคะนี่ เก็บตำลึงตำลึงป่า ไปค่ะพี่น้อง <laughs> ได้แล้วหนึ่งต้นอยู่ทางหลัง เดี๋ยวไปต้นทางหน้าอีก <laughs> ไปไปไปพ่อใหญ่ถามว่า พ่อใหญ่ถามว่าไปเก็บหยังวะสันเออฉันจะเก็บมาให้เบิ่งนี่ต้นทางหน้าอีกต้นหนึ่งพี่น้องคะ เราหอดรถเราเด้แต่กลับมา นี่ต้นหนึ่ง ไปเอาต้นนั้นแล้วก็มาเอาต้นนี้ เดี๋ยวจะพาเก็บพี่น้องเดี๋ยวจะพาเก็บ ปุ่น นี่นี่อีกต้นหนึ่งพี่น้องคะ ต้นนี้ก็หลายเหมือนกัน นี่ค่ะ ไม่ลองไม่รู้ ข้างทาง ผักข้างทาง นี่พี่น้องคะ ไม่ได้สภา เก็บยอดผักตำมิน เก็บตำลึงป่า อันเนี้ยอันเนี้ย เห็นเพิ่นเก็บกินล่องไปกินเบิ่งกันนะเนาะพี่น้องเนาะ ก็เจ้าเก็บไปลวกคือเป็นแต่แสบอะ ลองเก็บตำลึงป่าดูค่ะ น่าเถื่อน่าเถื่อ อยู่ท้องโขกท้องปลาพุ่นพี่น้องคะอยู่ทั้งเทิงพุ่น ห่าวมาก จุด ยอดอวบๆงามๆพี่น้องคะ พาเก็บดู ยอดอวบๆงามๆ <laughs> ฝรั่งจอดอยู่ข้างหลังเดี๋ยวเบิ่ง เจ้าเดี๋ยวเบิ่งแต่ซ้ำเจ้าเลี้ยว ค่อยจะเก็บ มันเป็นยังไงค่อยว่ากันนะพี่น้องคะ จุด เก็บยอดตำลึงป่า เก็บยอดตำลึงฝรั่ง ห่าวลงมาห่าวลงมายอดอวบๆพี่น้องคะ ตึ๊ด เจ้าจะพาขโมยว่าไม่ ไม้เอ๋ยจะพาค่อยโง่ยไหม ไม้คงไม่พาค่อยโง่ยหรอกเนาะ <laughs> มีหอดแอปเปิลหน่อยพี่น้องแต่ว่ามันยังไม่โต มีแต่ยอดงามๆพี่น้องคะเบิ่งนี่อวบอวบ ห่าวมาพี่น้องห่าวมา อึ๊บ นี่จ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งนี่ มีแต่ยอดอวบๆงามๆ มีแตนบ่น้อบ้านเขาเจ้านี่ <laughs> ย่านแตนตอดเด้ มีแตนบ่น้อ จะได้แล่นหนีแตนบ่ จะได้แล่นหนีแตนบ่ล่ะพี่น้องค่ะ จะได้วิ่งหนีแตนหรือเปล่า จะได้วิ่งหนีแตนหรือเปล่าเก็บตำลึงป่าจะได้วิ่งหนีแตนหรือเปล่าว่าสันว่า มันมีหมามาขี่หรอกเนาะพี่น้อง <laughs> จะมีหมามาขี้หรือเปล่า คงไม่มีขี้หมาหรอกเนาะเพราะมันอยู่ในป่า อยู่ในป่าในดอน แต่มีตำแย มีตำแยค่ะพี่น้องค่ะมีตำแย เก็บตำลึงแต่มีตำแย นี่ค่ะยอดอวบอวยอดอวบงามงาม งามแต่งามว่าพี่น้องค่ะ มาเก็บตำลึงฝรั่งด้วยกัน มีงูเนาะ <laughs> ไม่มีงูหรือเปล่า ไม่มีงูแต่มีตำลึง เอาล่ะครับพี่น้องละหลายแล้ว ไม่มีงูแต่มีตำลึง เบิ่งเอาพี่น้องนะมันงามขนาดใด เบิ่งเอาว่ามันงามขนาดใด เบิ่งเอาว่ามันงามขนาดใด เบิ่งเอาว่ามันงามขนาดไหน พาข่อยหักบ่ อึ๊บ พาข่อยหักไหมไม้ ไม้อย่าพาข่อยหักนะ เบิ่งเอาพี่น้องว่ามันงามขนาดใดบุกป่าพาดงมา พามาเก็บตำลึง เก็บตำลึงฝรั่ง <laughs> จุ๊บ จุ๊บ โอเคหลายแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มีอีกยอดหนึ่ง หนึ่งยอด เฮ้อ หมดหรือยัง โอ้ยอีกยอดหนึ่งเอาอีกจังยอดกัน เอาอีกจังยอดกัน พอแล้ว พี่ทั้งพี่กับมี่ พาบุกป่าพาดงเอาเลยพี่น้องคะ บุกป่าฝ่าดงไปเลย นี่หนึ่งยอด นี่อีกหนึ่งยอด เอาละพอละ กินนุก ว่าพ่อกับพ่อดอกพี่น้องคะเห็นอีกแล้วนี่ ว่าพอก็ไม่พอ นี่ค่ะพี่น้อง <laughs> ว่าพ่อก็พ่อพ่อดอกนี่จ้ะพี่น้องจ้าขี้หมาไม่มีไม่ต้องกลัว เพราะไม่มีหมา มันอยู่ข้างไร่เขา ตายแล้วครับพี่น้อง มาดูครับพี่น้องคะว่าได้หลายขนาดใดนี่ละค่ะ ตำลึงยอดอ่อนๆตำลึงปลายอดอ่อนๆเนาะค่ะเนาะนะ
Maximum flight altitude reached.
Maximale dreißig Meter. Komm, aber mein Benutzer